แม่ติดไหมมีลูกเลยอ่ะ ยังไม่แต่งแล้วมีลูกเลยได้ไหม
ก็แล้วแต่ลูกอะลูก อันนี้มันความพร้อมของลูก โอ้ลูกแม่
พี่พีท รู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีทไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ
สวยมองเลยสวมมองสวมมองสวมมองนะ
จบจบ
สวมมอง
จะบอกให้ปีนี้นอกจากแอนโทเนียแล้วก็แก้มบุ๋มนี่แหละ
โอ้
เอาแม่ไม่เอาสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
อะไรนะ
อ๋อแม่
เอาแม่ไปถ่ายรูป
วันนี้มีคนแย่งซีน
เหนื่อยไหม
อ๋อ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเจอแย่งซีนแบบนี้
ท้อใจมากช่างแต่งหน้าก็เอาของหนูเมื่อเช้า ท้อใจกับคุณลีสุดๆแย่งซีนตลอดนอกจากช่างแต่งหน้าแต่งเราแล้วแต่งพี่พีทแล้วแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไปนะ
โดนแย่งซีนตลอดเลย
แต่งแม่ต่อก่อน
ไม่ลงค่ะเราต้องอยู่ตรงนี้
เอา
แม่มาด้วยเลย
แม่
แม่แล้วพี่พีจะกล้าตอบยังไงอะพี่พีจะกล้าตอบยังไง
แม่อย่าเฟรมมันจะ
ตอบได้
แม่เดี๋ยวมันจะเฟรมมันจะไม่นิ่ง
เห็นแม่แค่ครึ่งเดียว
ปวดหัว
แม่เป็นผู้ใหญ่ต้องอยู่กับเจ้าของงาน
อ๋อ เอามามามา
เอาไป
เอามา
ตอนนี้งานแต่งเตรียมไปถึงไหนแล้ว
เป็นเรื่องกับของเด็ก
จ้า
เอาแล้วหลุมแม่
อันนี้ก่อน เอาเรื่องเดินแบบก่อนวันนี้พี่พีเขินไหมคะ
เขินมากครับเขินมากจับมือเขาตลอดเลยแล้วเขาก็สะบัดสะบัดสะบัดเนี้ย
ก่อนออกมาได้ยินเสียงแบบว่าพี่พีพี่พีมันบีบอะไรกัน
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับดีใจตื่นเต้นครับ แต่จริง ๆ ตอนออกมาหูดับแล้วนะ
ประหม่าไหมครับประหม่า
สะใจจังเลยอะ
คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าก่อนที่จะมาวันนี้จริงๆอ่ะผมไปเรียนเดินแบบในครั้งแรกในชีวิตด้วย
ถูกบังคับเหรอ
บังคับบอกว่าไปเรียนหน่อย เพราะว่าสมมติว่าเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกว่าโอเคพี่พีทเรามีรู้แล้วว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ให้เขาเดินไปสไตล์เขานั่นแหละ แบบว่าสะกิดว่าแบบที่ครูสอนพี่พีทยืนโพสแบบครูสอนเขาก็จะอ๋อโอเคทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้เอามาใช้ไหมคะ
ได้ใช้ไหม
ไหมเมื่อกี้
ลืมหมดเลย
เมื่อกี้ในสายตาเราคิดว่าผ่านไหมครับสำหรับพี่พีท
ผ่านไหมคะ
ผ่านไหม
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เสิร์ฟความหวานนะคะ มีเกาคางอะไรเห็นอยู่
เกาจนตอนนี้เหนียง3ชั้นแล้วเนี่ย เขาก็เป็นสไตล์เขาเวลาเขาเขินเขาก็จะมาจับหน้าเราอะไรอย่างงี้
อันนั้นคือตั้งใจไหมคะหรือว่ามันไปอัตโนมัติ
เวลาเขินครับจับมือจับหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเมื่อกี้เขินจริง
คือทั้งทางอ่ะ เดินสมมติว่าเดิน3กิโลก็จับ3กิโล
เขาเก่งไหม
เขาเกรง
มันน่ารักนะแก้มบุ๋มมันน่ารัก
เขามือเย็นไงเขาเครียดเนี่ย
น่ารักนะผู้ชายจับคางอะไร
ไม่แล้วพี่พีทก็เขินเองอะ
ไม่ยังอยู่
ไม่ได้พูดเลย
และจริงวันนี้ค่าตัวต้องเป็นส่วนกลางหรือว่าเป็นส่วนตัวแยกกันหรือรวมกองกลาง
ให้เขาไว้ทำบ้าน
อ๋อ
หมายถึงว่าส่วนของเขาอะให้เขาทำบ้านของเราเราเก็บ
อ๋อ
แต่บ้านอะอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเป็นเอาเงินเขาอันเนี้ยถ้าเกิดมาออกงานเนี้ยก็ให้เขาก้อนเนี้ยไปทำบ้าน
ก้อนของเขา
จ้างเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าส่วนของหนูหนูเอาไปใช้นะ
เอองงไหม
แบ่งเป็นสองส่วนไงเงินก็แบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหมพี่พีท
ใช่แล้วก็ส่วนของผมไปเข้าบัญชีบ้าน
ส่วนกลาง
ใช่ครับ
แก้มบุ๋ม
ก็เข้าบัญชีส่วนตัว
ยุติธรรมดีไหมครับพี่พีท
หนูต้องสร้างตัวอยู่
ยุติธรรมดีไหมคะ
ได้ครับ
แสดงว่าอนาคตรู้เลยนะเนี่ย
ได้ไหมคะ อันนี้เราไม่ได้บังคับกันใช่ไหมคะ
ไม่
เออ
มีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับคู่เรา
มีเยอะไหมคะพี่ปู
อ๋อแต่ที่จริงอะมีติดต่อ
จะบอกว่าเขาต้องไปทำงานต่อตอนเนี้ย
ใช่
แสดงว่ามีติดต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าคิวพี่พีทไม่ได้
ใช่ปกติผมจะได้แค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ก็คือพิเศษเลย
วันนี้พิเศษเลย
ยังเขินอยู่ไหมคะเวลามาออกงานคนจะบอกพี่หล่อจังเลย
เสียงก็เสียงด้วย
เริ่มแยกไม่ออก
ยังเขินอยู่ไหมคะคนชมพี่พีท
เขินเขินทุกครั้ง จริง ๆ ตั้งแต่ผ่านมาแล้วปีหนึ่งกับลักษณะเหตุการณ์ประมาณนี้ก็ยังไม่ชินครับ
เอออันนี้เราสัมภาษณ์
คู่
ธุรกิจหรือเปล่าคะ
คู่กันค่ะ
ไม่ใช่เหมือนสัมภาษณ์แบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สัมภาษณ์บันเทิง
เอาเหรอ
จริงๆแก้มบุ๋มรู้สึกไงว่าเวลาคนชมว่าที่เจ้าบ่าวเราหล่อ
เราหล่อเออ
หนูขำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็สนุกดีอ่ะมันแบบเฮ้ย
เขาโดนแกล้ง
มันดูแปลกดี
แล้วเขาหล่อขึ้นจริงไหม
เขาหล่อ
เขาแบลอยู่แล้ว พี่ถามเขาเยอะๆหนูชอบ
ตอนแรกเราตกลงกันว่าเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์น่ะหนูตอบเยอะๆนะหนูตอบเยอะๆนะ
เขาบอกว่าเขากลัวสุดคือตอนสัมภาษณ์
น่ากลัว
เพราะว่าเรายังไม่ชิน
เราไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เรายังไม่ชิน
เราไปทำอะไรผิดมา
แต่ก่อนน่ะผมเป็นคนพูดน้อยมากเลยนะน้อยมาก
อ้าว
ได้เรียนรู้การพูดเยอะจากแก้มบุ๋มยังไง
ใช่ก็สอนทุกอย่างเลยเป็นเหมือนคุณครูเลยครับทำ
วันนี้วันครูพอดี
วันนี้วันครู
ไม่กูหน่อย
ไม่กูหน่อย
ซบพี่เลยลูกซบ
จริงๆจริงๆพี่พีทติดมาไหมในการเสียงสูง
ไม่ครับ แต่ผมว่าทุกคนติดเสียงสูง
อ่ะยังไงอะ
จากน้อง
อย่ากดเราสิ
หนูหน้าตาหนูดูดุเหรอคะ
หนูเสียงสูงตลอดเลยค่ะ
หนูว่าหนูแบลสุดในงานแล้วนะ
ถ้าจะเรียกชื่อพี่พีทที่ถูกต้องต้องคีย์ไหน
พี่พีท
แต่ไม่เสียงนี้ไม่ได้คุณในไลน์ต้องเป็นเสียงคนนู้น
อะไรนะ
คุณลี
อันนั้นเขาเรียกว่าแผดเสียง
งานแต่งไปถึงไหนแล้วคะ
ล่าสุดเราทำการ์ดใกล้เสร็จแล้วครับ แล้วก็เลือกธีมสี เลือกรูปแบบงานอะไรแบบนี้ครับ
เชิญพี่ๆนักข่าวสิคะ
เชิญพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมี PR
เชิญสิคะ
เชิญครับ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
พูดให้มันจริงจังสิคะ
ก็ตอนนี้จริง ๆ การ์ดน่าจะเสร็จประมาณช่วง กลางเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าแล้วก็รูปแบบงานผมว่าน่าจะอีกสักเดือนหนึ่ง
มีความพิเศษอะไรในธีมในการ์ดในงานรูปแบบต่างๆไหม
อย่าพูดหมดนะ
เอาทำไม
ต้องรอเซอร์ไพรส์เหรอ
เดี๋ยว
แม่
เขายังไม่ได้คิดแน่นอนไง
เดี๋ยว
เอาเป็นว่าปีนี้เริ่มต้นแล้วปีที่แล้วยังไม่ได้เริ่มต้นใช่ไหมปีนี้มี organize แล้วมี organize แล้วแล้วก็การ์ดเริ่มดูมีรูปมีร่างเริ่มมีโทนสีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆใช่ชุดแต่งงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว
เริ่มมาละ เพราะอะไร
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากร้านนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะเริ่มแล้ว
เริ่มตีกันบ้างยังครับ
ไม่ตีค่ะ
พี่พีทเหมือนจะมีอะไรจะพูดเมื่อกี้โหเลยโห
ไม่อย่างนี้
พี่พีขยับมาหน่อย
พี่พีทเรื่องอะไร
พี่พี
จะบอกว่า
เธอ
พี่พีทลองพูดแก้มบุ๋มไม่อยู่ตรงนี้
ไม่ ล็อกไว้หน่อย
ทวนคำถามทวนคำถามมีตีกันบ้างไหมคะ
ไปไหนนะ
ก็เรื่องงานแต่งจริงๆผมให้น้องเขาเลือกเลยเลือกทุกอย่าง
เขาให้หนูเลือกแต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ หนูบอกว่าเอาสีเงินกับสีทองเมื่อสีอื่นไปเพิ่มด้วยแล้วกันเนาะ
ไม่เดี๋ยว
หนูเอาการ์ดแบบนี้เริ่มเป็นการ์ดอย่างอื่น
จบแล้วไม่มีสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็สรุปคือแก้มบุ๋มเป็นคนคุม
ครับก็คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะทะเลาะกันเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยให้น้องเขาเลือกเลย
ไม่ได้ยอมค่ะ
ใช่ครับ
ละครเจ้าสาวต้อง
ทำไมยอมง่ายจังเลยอ่ะ
ฮะ
คอร์สเจ้าสาวต้องเข้าไหมครับประทินผิวดึงความสวย
แม่ดูแลมาดีอยู่แล้วไม่คล่องเข้าแล้วค่ะขอเจ้าสาวลดความอ้วนไงลดความอ้วน
เล่าเรื่องลดน้ำหนักหน่อย
แต่แม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรไหม
แม่ต้องไปเปลี่ยน
แม่ต้องมีบอกแม่แม่เขาแม่เป็นแม่เจ้าสาวต้องเข้าคอร์สดีกว่าเจ้าสาว
โอ้เขาพร้อมขนาดนั้นไม่ต้องแล้วมั้ง เขาพร้อมหนักอ่ะตอนเนี้ย
วันงานกลัวคุณแม่เซอร์ไพรส์อะไรใหญ่โต
ได้เบรกอะไรบ้างหรือเปล่า
ได้เปล่า
ได้เบรก
กลัวจะบอกว่าเอาแขก500แล้วป่ะ1,000แขกแม่นะคะแขกตัวเองก็ไม่เท่าไหร่
สรุปก็คือ1,000เลยจริงไหม
อะไรนะคะ
สรุปแขก1,000
แขกเท่าไหร่คะ
น่าจะพันกว่าครับกว่า
เตรียม
อันนี้คือแม่ request หรือเราตั้งใจจะเอาอย่างนั้นเอง
ก็จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้แต่ฮอมันรับได้แค่พันกว่าคน
เพื่อนหนูมีแค่10เท่านั้นแหละ
นอกนั้นของแม่
แล้วแต่ของแม่
ของแม่ของพี่พีท
คนก็จับจ้องว่าจะเป็นงานใหญ่จะ
งานยักษ์
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไว้ตั้ง
เพราะว่าบ้านเราก็โอ้โหปาไปหลายล้าน
แล้วก็อลังการมาก
งบเหรอครับ พูดยากอ่ะ
แต่หลังถ้าเกิดเขาขอแบบทุ่มไม่อั้นไหมสำหรับงานแต่งถ้าเกิด
จริงๆเขาชอบอะไรเขาเลือกได้เลยครับ
พร้อมเปย์พร้อมเปย์พร้อมจ่าย
ขอเพิ่มไซส์ได้ไหมคะ
งานแต่งงานแต่ง
อ๋อเหรอ
ยังมีอีกวงค่ะ
ถ้าพูดขนาดนี้เงินปันผลต้องเป็นของเรามั้งปลายปีอ่ะ
70 30พี่พีท30หนู70
สรุปแล้วตอนนี้มัน
แล้วถ้าฟังดูหน้าเงินแล้วเนี่ยหนูว่า
คิดว่าทันไหมครับสำหรับงานแต่งของเราแบบการจัดการคิดว่าทันไหม
ไม่ทันค่ะ
ทันทันทัน
มันเพิ่งเริ่มอ่ะพี่บอกทัน
ทันทัน ยังไม่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งเลยเนาะ
อ๋อพรีเวดดิ้งก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
แต่ว่าเล็งไว้แล้วค่ะ
เป็นสถานที่
เป็นสตู
แล้วมันจะกดดันเราไหมล่ะงานมันก็ใกล้วัน
จริงๆแล้วว่าคนที่น่าสงสารน่าจะเป็น organize เพราะว่าเราอาจจะไม่กดดันเท่าไหร่
เพราะความต้องการเราเยอะ
โน ไม่เขาถามความต้องการมาไม่มีสักคือต้องบอกว่าพี่พีทเองนะหนีไปไหนอะคะ พี่พีทเองอะก็ไม่มีแผนไม่มีรูปแบบงานแต่งอยู่ในหัว เราเองก็ไม่ได้มีรูปแบบ คือทั้งสองคนไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานชีวิตเนี้ยแล้วพอจะแต่งก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีภาพในหัวเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบลำบาก organize นิดนึง
มันกังวลกับจุดไหนที่สุด
ผมว่าพิธีตั้งแต่เริ่มเลยว่าเราจะเลือกไทยหรือจีน หรือว่าจะผสมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังเลยครับ
เราขอแล้ว
เราเคาะแต่แบบยังไม่100%คือตอนแรกอะต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าเราอยากจะเขาเรียกว่ามีพิธีมั่นเช้า แล้วก็เย็นในวันเดียวกัน ตอนหลังเนี่ยเราแยกวันแล้ว
ใช่เพราะหนูบอกว่ามันเหนื่อยเกินไป
ใช่ครับเป็น2วันแทนตอนนี้ ล่าสุดนะครับล่าสุด
ตอนนี้คิดว่างานแต่งเราความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจาก100อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์60ได้ไหม
10
ฮะ110
ชุดหนูยังไม่มีหนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะใส่ชุดอะไร ยังไม่รู้อะไรเลย
การ์ดมีแล้ว
เราลอง
20ไหม
เพิ่มให้ผู้ชายหน่อย
นิดนึง
พูดเลยค่ะเอาเลย
ก็เรามีการ์ดกำลังเลือกชุดครับ
ค่ะยืนเข้าไปใกล้ๆไมค์เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินหนูเสียงเบาอ่ะลูก
แล้วก็ที่เหลือก็จริงๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
พูดแบบกลัวๆเหมือนกันนะครับเสียงสั่นเนาะ
พี่พีท
กลัวอยู่เนาะดูเกรง
ให้คนคิดว่านี่เป็นนาง
ไม่จริงๆน้องเขาไม่ดุเท่าไหร่ครับน่ารักเขาน่ารัก
ไม่ดุเท่าไหร่
จริง
อยากมีจริงไหม
จริง
อันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันหลายรอบมาก
ยังคุยไม่จบตอนเนี้ยว่าแบบจะยังไงดีเพราะว่าอยากให้ทันปีมังกร
ต้องเริ่มเลย
หรือว่าจะเริ่ม
เลย
ใช่ไหมนี่จะไม่ต้องเริ่มเลย
เริ่มเลยเพราะว่าใหญ่ก็จะแต่งแล้ว
แม่ติดไหมมีลูกเลยอ่ะ ยังไม่แต่งแล้วมีลูกเลยได้ไหม
ก็แล้วแต่ลูกกับลูก อันนี้มันความพร้อมของลูก
แม่ลงมาแม่ลงมา
แม่ลงมาตรงกลาง
คือแม่นะ
ไป
คิวแม่แล้ว
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้
แม่เขาจะขอมีลูกเลย
มีลูกในปีมังกร
เลยได้ไหม
แม่ให้เก็บพี่พีด้วยโอบเขาหน่อย
โอ้ลูกแม่
ลูกแม่นะ พี่พี
เสียงเหมือนเลยเสียงเหมือน
เหมือนไหม ไปเที่ยวเชียงใหม่
เดินเกี่ยวอะไร
เดี๋ยวนี้ ไม่รู้เรื่องเธอไปเที่ยวเชียงใหม่เขาไม่ได้เรียกแม่ลีเขาบอกว่าพี่พีทมาแล้วโอ้โหมีความสุขไหมทำไมไม่ชอบแบบนี้นะไม่มีใครหาเลยอ่ะ
คำถามแม่แก้มบุ๋มอยากมีลูกให้ทันปีมังกรถ้าจะเริ่มเลย
ซึ่งมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
แม่ติดขัดอะไรไหมขัดข้องอะไรไหม
ที่จริงอ่ะคือแม่เป็นคนที่อยากอวดคนว่าให้ลูกแต่งงานก่อนแล้วมีลูกแต่ด้วยนับไปปีมังกรปีเฮงๆก็แล้วแต่ลูกสองคน
อ่ะจบแล้วแม่บอกแล้วแต่เอาแม่ไป
โอเค
แม่ไป
ก็สรุปก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
เดี๋ยวไปคุยกัน
ครับขอถามไปถึงเรื่องนึงก็ที่เราไลฟ์แล้วมีคนมาด่าว่าเราจับผู้ชายรวยอีกรอบนึงแล้วมาตอนต้นปี
ก็เขามีปัญญาไหมอะคะ
มันสะใจอ่ะ
นี่หนูแต่งตัวธรรมดานะ แต่ก็ดูมีปัญญาอยู่พี่พีทโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จะเอาเขาหรือเอาหนูดีคะ
ทำไมเราจะมักจะมีแบบเนาะชอบโดนอะไรเกี่ยวกับอย่างนี้นะในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นสีสันให้หนูมีแวร์ล
ไวรัล
ไวรัลไวรัล
มันก็แบบ
สู้ชนะทุกคนเลยนะ
เอ้าเขาระหว่างเขาพิมพ์กับเราพูดอะอะไรมันจะเร็วกว่ากันเนี่ยเขาท้าทายเราไงล่าสุดมีไปละร้านพี่บีหนูก็ไปจัดการให้นะ พี่บีแบบอย่างนี้ไม่ได้นะคะทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ พี่บียังแบบช้าอยู่ฮะพี่เขาว่าเขาพิมพ์อะไรเขาว่าพี่ใช่ไหมอุ้ยโมโหเลยเนี่ยโมโหเลยเนี่ยนี่โมโหแล้วเหรอเนี่ย
เวลาเห็นคอมเมนต์อย่างนี้มันยังกรี๊ดอยู่ไหมบุ๋มหรือว่าแบบปล่อยผ่านได้หรือว่ายังไงหรือสักหน่อยสีสัน
มันแล้วแต่ว่าวันไหนเราอารมณ์เป็นยังไงถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ joy ก็บล็อกไม่สนใจรำคาญบล็อกแล้วแบบบางคนก็บอกว่าถามว่าพี่ตดยังวันนี้พี่ไผ่ลงยังถ้าพูดอีกพี่บล็อกแล้วนะวันเนี้ยเอาเงียบว่ะแสดงว่าเขาอยากคุยเล่นเฉยๆเราก็เข้าใจได้
ส่วนมากเมนที่โดนบ่อยๆที่เหมือนเมนด้านติดลบอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันมีอะไร
จับผู้ชายดาราตกอาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าอีก10 ปีก็ยังไม่ตกอาบดูจากเงินแล้วอ่ะหนูก็เลยบอกไปอย่างนี้
คำถามต่อไปจะถามพี่พีทให้กำลังใจไงไม่กล้าถามแล้ว
ใช่เพราะว่ากำลังใจเยอะเหลือเกิน
เพราะดูกำลังใจมีแล้ว
กำลังใจกับตัวเองช่ำ
จริงแล้วพี่บอกยังไงว่าเวลาน้องเจอเรื่องอะไรแบบนี้
อย่ายอม
อยู่เป็นวะ อยู่เป็น
เขาจะบอกว่าหนูใจเย็นๆหนูเบาๆหนูใจเย็นๆเย็นไม่ได้แล้วพี่พีทอย่างนี้มันต้องจัดการ
คนนึงเป็นน้ำคนนึง
แล้วกับเรื่องที่เจอมันขึ้นไหมเพราะว่ามันมีความอวดรวยด้วยมีจับผู้ชายกินด้วยรวยเพราะผู้ชาย
สนุก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเรารู้สึกว่าเราทำงานทุกวันคนที่เขาเข้าข้างหรือ support เขาข้างนะใช้คำว่าเข้าข้างเขาข้างเราหรือว่าอยู่ข้างเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงเราทำงานหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆพวกนี้เขาไม่ได้ติดตาม
อย่างเมนที่เขาบอกว่าเราตกอับมันเกิดจากที่เราไลฟ์สดเนี่ยเหรอ
น่าจะใช่น่าจะแบบว่าเห็นแบบนั่งขายของเพราะว่าของเราก็แบบหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอะไรเงี้ยหลักพันก็นานๆขายที่หลักหมื่นไม่ต้องคิดขายไม่ออก
จริงๆรู้สึกไงพอหลายคนมองว่าแม้เราจะทำอย่างนี้แต่หลายคนเอาเราเป็นไอดอล
หนูดีใจมากนะ
เราอยากมีแนะนำไหมว่าจะต้องเป็นแบบไหนถึงเราจะเป็นแก้มบุ๋มในวันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูเล่นเกมอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่เขาเรียกว่านะไปเล่นแบบว่าขายซื้อของอ่ะในแบบใน TikTok อะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเห็นพี่เป็นไอดอลเลยแบบมานั่งขายของอะไรเงี้ยเห็นความขยันของพี่หนูรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็เป็นตัวอย่างที่แบบบางคนเอาไปทำต่ออาชีพ เป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเอง
รักแก้มบุ๋มตรงนี้ไหมครับพี่พีทใช่ไหมครับ
คือผมว่า
อะไรนะคะ พูดดังๆสิคะ
รัก
อะไรนะ พูดดังๆอะไรนะ
รักครับรัก
รักใครนะคะ
รักแก้มบุ๋มครับ
ก็หนู บอกแล้วว่าเขารักหนูเห็นไหม สวยไม่สวยไม่เยอะไม่ได้สวยอะไรแต่ว่ารัก
มีคนเดียวในโลก
เออ มีก๊อปปี้แบ่งไว้ไหม
ตอบหน่อยค่ะ
ทำไมทำได้ไง
มันก็มีคนเดียวอะทำไงอ่ะ
เออ
นักข่าวบอกท้อ
ชอบ
ให้โอกาสผู้ชายพูดก่อน
ก็
อ่ะรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ
สวยมองเลยสวมมองสวมมองสวมมองเลย
จบจบ
สวมมอง
จะบอกให้ปีนี้นอกจากแอนโทเนียแล้วก็แก้มบุ๋มนี่แหละ
โอเค
พอแล้วเหนื่อย
ขอบคุณครับ